การสูญเสียความกล้า ก็เปรียบเสมือนการสูญเสียทุกสิ่งนะครับ ที่มหาวิทยาลัยมีคติ ที่มีชื่อเสียงอยู่ประโยคนึงนะครับว่าตรงหน้าของความกล้าหาญอุปสรรคและความท้าทายใดๆล้วนพ่ายแพ้ กล้าเผชิญกับความท้าทายความยากลำบากและอุปสรรคในการทำงาน ดุจดั่งพยัคฆ์นะครับถึงเรียกได้ว่ามีลักษณะที่พึงมีของบุคคลที่บุกเบิกหาความสำเร็จนะครับเอ่อเกอเท่กล่าวว่าหากคุณสูญเสียทรัพย์สมบัติ นั่นหมายถึงคุณสูญเสียไปเพียงเล็กน้อย อ่าหากคุณสูญเสียชื่อเสียง นั่นหมายความว่าคุณสูญเสียไปมากนะครับแต่หากคุณสูญเสียความกล้าหาญนั่นหมายความว่าคุณนั้นได้สูญเสียทุกสิ่งไปแล้วนะครับความกล้าหาญเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นที่ใช้เผชิญกับความจริงไม่เกรงกลัวความยากลำบาก กล้าที่จะแสวงหาความก้าวหน้ากระตือรือร้นที่จะแสวงหาความสำเร็จต้องไม่ยอมเพียงเพราะ เขาเรียกคนธรรมดาธรรมดาต้องกล้าท้าทายตนเองนะครับ ท้าทายศักยภาพตัดสินใจลงมือทำในชีวิตคุณอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่หลากหลายแต่ต้องจำไว้เสมอว่า ต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อความฝันหากมั่นใจว่าได้รับ หากมั่นใจว่าจะได้รับความสำเร็จคุณก็จะประสบความสำเร็จเพราะในร่างกายของคุณมีพลังมีศักยภาพที่ยิ่งใหญ่เมื่อคุณกล้าหาญอุปสรรคจะถอยหนีนะครับแต่เมื่อคุณอ่อนแออุปสรรคจะยิ่งเพิ่มความไร้กาจ และพร้อมจะรังแกคุณนะครับอ่าเคล่าเคยเป็นนักศึกษาของอ่ามหาลัยนะครับ ฮาร์วาร์ดแต่เป็นเพราะฐานะทางบ้านของเธอไม่ค่อยดีมากและร่างกายอ่อนแอจึงลาออกนะครับเอ่อเคล่ารู้สึกทุกข์ทรมานเป็นที่สุดสำหรับเขาชีวิตเป็น สิ่งที่น่าเบื่อเบื่อหน่ายนะครับในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสวันหนึ่งเคท่าไปพบบาทหลวงบาทหลวงผู้นี้ถูกเอ่อภัยรุมเร้านะครับโรคภัย เลือดออกในสมองทำลายสุขภาพซ้ำร้ายเป็นอัมพาตซีกขวาเกิดภาวะ เสียการสื่ออะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับแพทย์ทั้งหลายก็เอ่อยืนยันว่า เขาไม่อาจฟื้นฟูร่างกาย การใช้ภาษาของเขาได้นะครับการสื่อสารของเขาได้เสียไปแล้วแต่ภายในที่เขาป่วย ภายในหลังจากที่เขาป่วยไม่กี่สัปดาห์เขาใช้ความพยายามกลับมาคุย และเดินได้เหมือนเดิมเอ เคล่าเล่าชีวิตชะตากรรมของตนเองนะครับชีวิตของตนเนี่ยให้บาทหลวงฟังบาทหลวงรับฟังอย่างอดทนนะครับพอเคล่าละลายความในใจจนหมดแล้ว อ่า ละลายความแบบว่าไม่สบายใจจนหมดแล้วนะครับบาทหลวงจึงพูดว่า ใช่แล้วแหละ ประสบการณ์อันเลวร้ายจะทำให้ใจคนเต็มไปด้วยบาดแผลสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สุดในชีวิตตอนนี้นะครับการถอนหายใจและคิด หาการปลอบประโลมการถอนหายใจนั้นนะครับบาทหลวงจ้องเคล่าด้วยแววตาที่เป็นประกายคนบางคนไม่ชอบและทิ้งความทุกข์ทรมานพวกเขาปล่อยให้ความทุกข์เฝ้ารบกวนจิตใจอยู่กระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตด้วยซ้ำ แต่มีคนอยู่พวกหนึ่งที่ใช้อารมณ์เศร้าสลดเพื่อรับรู้ความเศร้าและสร้างความฮึกเหิม จากนั้นพยายามฟื้นฟูความเชื่อมั่นให้กับชีวิตนะครับเอ่อพ่อจะให้ลูกดูอะไรอย่างหนึ่ง บาทหลวงชี้ไปนอกหน้าต่างที่นั่นมีต้นไม้เมเปิลนะครับขนาดใหญ่ที่สูงตระหง่านเรียงกันเป็นแถว ระหว่างต้นเมเปิลเชือกหยาบแก่ๆจำนวนหนึ่งแขวนอยู่นะครับบาทหลวงเล่าว่าหกสิบปีก่อนเจ้าของที่ดินปลูกต้นไม้เหล่านี้เพื่อให้มันช่วยปกป้องไร่นาเขาดึงเชือกหยาบเหล่านี้ตึงต้นไม้พวกนี้ตึงระหว่างต้นไม้ไว้นะครับสำหรับต้นไม้ สำหรับต้นกล้าที่อ่อนแอนับเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากนะครับเมื่อต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้ายต้นไม้บางต้นก็พยายามต่อสู้กับชะตากรรมแต่มีต้นไม้อีกจำนวนหนึ่งกลับขาดความกระตือรือร้นและสาปแช่งโชคชะตาของตนเองผลก็คือพวกมันมีชะตาชีวิตที่ แตกต่างกันนะครับบาทหลวงยังชี้ไปที่ต้นไม้แก่ที่โดนเชือกรัดจนเหี่ยวเฉา นั่นแหละกล่าวว่าทำไมต้นไม้ต้นนั้นถูกทำลาย แต่ต้นไม้ต้นนี้กลับโตอยู่เหนือเชือก และไม่กลายเป็นเหยื่อ ต้นเมเปิลใหญ่ ต้นเมเปิลใหญ่ล่ำที่เห็นตรงหน้าเนี้ยมองไปไม่มีรอยถลอกสิ่งที่เห็นก็คือเชือกลอดผ่านลำต้นเฉยเลยราวกับว่ามันจะมันเจาะเข้าไปในรูช่างเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์จริงๆนะครับต้นไม้เหล่านี้ทำให้คิดได้ข้อหนึ่งก็คือ บาทหลวงกล่าวว่าขอเพียงร่างกายเรามีพลังที่แข็งแกร่งถึงจะเอาชนะเชือกที่อาจทำให้ต้นไม้เหล่านี้เจ็บตลอดชีวิตแน่นอนว่ามันไม่ใช่ตนเองที่ทำลายชีวิต ที่มีค่าเหล่านี้ของตัวเองนะครับหลังจากใคร่ครวญอะไรเงี้ยอยู่พักหนึ่งเขาก็พูดว่ามนุษย์มีวิธีการมากมายในการขจัดความกังวล เมื่อมีความทุกข์ก็หาเพื่อนมาฟังความในใจหรือไม่ก็หางานทำหรือไม่ก็เอ่อถ้า อย่างเราก็กินอย่างนี้ใช่ไหมครับ <laughs> ก็หาสิ่งอื่นทำเมื่อโชคร้ายก็ต้องมีสติแล้วก็เข้าใจสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวไร้อคติพยายามทิ้งอารมณ์นะครับและความรู้สึกไม่พึงพอใจเหล่านั้นสิ่งที่สำคัญและลำบากที่สุดก็คือ คุณควรใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุดในการทำให้ตนเองมีความสุข รักตนเองแท้จริงและไขว่คว้าโอกาสเพื่อฝึกฝนตนเองนะครับเอเมอร์สันอดีตนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดคิดว่าความกล้าที่จะเผชิญความเป็นจริงนับการแสดงเอ่อนับเป็นการแสดงออกถึงความกล้าขอเพียงแต่มีความกล้าความสำเร็จก็จะอยู่ใกล้แค่เอื้อมอันที่จริงแล้วตุ๊กตาล้มลุกไม่ใช่ว่า ไม่ล้มแต่เป็นเพราะเมื่อมันล้มแล้วมันลุกขึ้นยืนนะครับชีวิตคนเราก็ไม่ว่าจะเจอกับพบสถานการณ์ใดๆนะครับขอเพียงคุณมีความกล้าจะท้าทายความสำเร็จ ก็ถือว่าคุณไม่ล้มเหลวนะครับเพราะว่าความล้มเหลวทั้งหลายล้วนเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่ช่วยสร้างความร่ำรวยอีกเช่นกันและเสมือนบันไดพาเราก้าวไปสู่ความล้มเหลว ยามที่เรากำลังดับเอ่อยามที่เรากำลังแบบ คิดจะแบบต่อสู้กับชะตาชีวิตอย่างไม่หยุดยั้งมีเพียงตนเองเท่านั้นที่จะช่วยได้นะครับขอเพียงกล้าต่อสู้มีความหมาย คิดอ่าคิดอยู่เสมอว่าชีวิตต้องมี ความหมายนะครับแล้วก็ชีวิตเรามีความหวังนะครับที่จะประสบความสำเร็จ ชีวิตต้องเผชิญกับสถานการณ์เต็มไปด้วยความกดดันและความลำบาก ไม่อาจขาดความกล้าหาญไปได้นะครับ เมื่อพายุฝนเข้ามาเยือนกะลาสีเรือที่กล้าหาญมักจะเต็มไปด้วยความหวังแบบว่าโอ้โหอยู่รอดแน่ พวกเขาพยายามกระตุ้นตนเองอย่างไม่หยุดยั้งว่าไม่ว่าพายุจะน่ากลัวสักเพียงใดก็ต้องยืนหยัดและปลอดภัยกลับมาในที่สุด แต่สำหรับพวกกะลาสีเรือที่ขี้ขลาดขณะที่พายุฝนพัดเข้าใกล้เข้ามานะครับ พวกเขากลับไม่มีความกล้าหาญที่สุดก็จบลงด้วยความล้มเหลว พวกเราต้องการความกล้าหาญชีวิตต้องการความกล้าหาญความกล้าหาญเป็นทูตแห่งความหวังนะครับ เพราะว่ามันช่วยดึงดูดคนที่ตกอยู่ในโคลนตมสีดำมืดขึ้นมาและยังช่วยให้พวกเราเอาชนะอุปสรรคและชัยชนะ ได้ในที่สุดนะครับทำให้เราถึงชัยชนะได้ในที่สุดนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างกับ เอ่อ ความคิดเห็นแสดงกันได้นะครับว่า เป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องคนที่จะประสบความสำเร็จต่างๆนานานะครับ จะต้อง กล้าหาญนะครับ เพราะว่าสูญเสีย ทรัพย์สินเนี่ยถือว่า เสียน้อยนะครับ สูญเสียชื่อเสียงเสียมาก แต่ถ้าสูญเสียความกล้าหาญถือว่าสูญเสียทุกสิ่งไปเลยนะครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็คอมเมนต์กันได้เนาะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม Wonder Shonen ทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ดูที่ฟังจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ